จากเล่น ROV มา Mobile Legends ควรรู้อะไรบ้าง
สรุปใน 10 นาที เริ่ม
เกม Mobile Legends นั้นมี 5 ตำแหน่งเหมือนกับ ROV เป๊ะๆ โดยที่เลนแรกก็คือเลนทอง และเลนที่ 2 ก็คือ EXP lane เลนที่ 3 ก็คือ Mid lane เลนที่ 4 ก็คือ Jungle เลนที่ 5 ก็คือ Roaming โดยที่ตัวของเลนทองก็จะมีตัวในแผนที่ก็คือเป็นตัว
เราจะรีบพูดไปไหนวะ
S ซึ่งถ้าหากว่าเราเคลียร์ creep ในเลนนั้นเราก็จะได้เงินเยอะขึ้น ส่วนเลน EXP นั้นก็เหมือนกับเลนทองแล้วก็คือถ้าหากว่าเราเคลียร์ creep เราก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้น แผนที่เกมนี้นั้นมีทั้งหมด
โอ้โหเยอะจัด
4 แผนที่ โดยแผนที่แรกก็คือกำแพงพังทลาย ก็คือกำแพงใน map ก็จะมีน้อยลง
โอ้ยเดินง่ายเลยเว้ย
map ที่ 2 ก็คือพงหญ้าอันตราย ก็คือจะมีพงหญ้ามากขึ้นใน map และทำให้เรามีโอกาสโดนเซตหยอเพิ่มขึ้น
รู้จักพวกมากินคนหรือเปล่า
map ที่ 3 ก็คือเมคาล่องลอย ซึ่งมันจะมีการเพิ่มเหิน 2 ก้อนขึ้นมาใน map ซึ่งจะอยู่ที่ฐานเรา ถ้าหากว่าเรานั้นเนี่ยไปโดนมัน ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยครับสามารถลอยขึ้นไปบนอากาศได้ map สุดท้ายก็คือแม่น้ำขยายตัวทำให้แม่น้ำตรงกลางเนี่ยครับมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ถ้าหากว่าเราเนี่ยวิ่งตามกระแสน้ำเราก็จะสามารถวิ่งเร็วเพิ่มขึ้น ต่อไปก็คือ mechanic ของเกมนี้ mechanic เกมนี้นั้นเนี่ยจะเน้นการต่อสู้ ไม่ค่อยเน้นเรื่องการฟาร์ม creep หรืออะไรมากเท่าไหร่ ก็คือจะเน้นการรวม fight แล้วก็ต่อสู้กับคนอื่นมากกว่า และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญของเกมนี้ก็คือการ last hit ก็เวลาการฆ่าลูกสมุนนะครับ เราควรที่จะเป็นคนฆ่า โดยที่เราไม่ควรจะปล่อยให้มันตายเองคือเรื่องของระบบ spell ซึ่งระบบ spell ของเกมนี้เนี่ยก็คือจะแทบจะเหมือน ROV เลย ก็คือที่มีจะต้องจำเพิ่มก็คือมีฟื้นฟูพลังก็คือฟื้นฟูแบบ AOE มีเพลิงวอดก็คือเป็นการโจมตีในระยะไกล แก้แค้นก็คือสะท้อนความเสียหายสาปเป็นหินก็คือทำให้ศัตรูติด CC และอันสุดท้ายก็คือเกราะชั่วคราว การซื้อของเกมนี้นั้นก็เหมือนเกม ROV แหละครับ ก็คือสามารถซื้อได้ทุกที่ ส่วนเรื่องไอเทมต่างๆของเกมนี้นั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ใช้ของตาม top โลกได้เลย
เออเว้ยง่ายดีว่ะ
ส่วน object ในเกมนี้นั้นเรามาตัวแรกกันเลยดีกว่า ก็คือตัวแรกก็คือเต่า เกิดตอน 2 นาทีให้เงินและโล่ทั้งทีมสำคัญมากสำหรับการ snowball ต่อไปก็คือหลอดต่างจาก Dark Slayer ตรงที่เมื่อฆ่าแล้วหลอดจะเดินออกมาด้วยตนเองเลย แล้วเมื่อเวลาคอเข้าใกล้ป้อมหลอดจะทำการโจมตีหนึ่งครั้งแบบรุนแรง
โหแม่งโคตร
เพื่อช่วยตีป้อม และในนาทีที่ 12 หลอดก็ทำการ EVO ซึ่งทำให้พี่แกเนี่ยเก่งขึ้นมากๆ ต่อไปก็คือ buff แดงและ buff ฟ้า buff ฟ้าเนี่ยครับก็คือจะลด cooldown และลดการใช้ mana แล้วก็ buff แดงก็คือเพิ่ม damage จริงและ slow ต่อไปก็จะเป็นปูทั้งหมด 2 ตัวนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีปูที่อยู่ในเลน EXP แล้วก็อยู่ที่เลนทอง ปูที่อยู่ในเลน EXP ถ้าเราฆ่าได้เราก็จะได้ EXP มากขึ้น ส่วนถ้าหากว่าเป็นปูของเลนทองถ้าเราฆ่ามันเราก็ได้ทองเยอะขึ้น ซึ่งปูเนี่ยเขาจะเป็นการบอกสถานะของเกมเราว่าตอนนี้เนี่ยตัวเราสามารถชนะทางมันได้ไหมหรือเราแพ้ทางมันไหมถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่สามารถฆ่าปูได้เลย หรือฝั่งนู้นเนี่ยได้ปูตลอด ก็แปลว่าเรากำลังเสียเปรียบฝั่งนู้นอยู่ครับ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้ปูตลอดก็แปลว่าเราได้เปรียบอยู่ครับผม ซึ่งช่วงเวลาของเกมนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วงก็คือช่วงต้นเกม ช่วงกลางเกม แล้วก็ช่วง late game โดยในช่วงต้นเกมเนี่ยครับในช่วงเวลา 2 นาทีเต่าก็จะเกิดครับ แล้วก็ในช่วง 5 นาที โล่ของป้อมแรกก็จะหายไปครับ แล้วในช่วงกลางเกมในช่วงเวลา 8 นาทีหลอดก็จะเกิด ในช่วง 12 นาทีก็จะเร่งความเร็ว minion ให้เร็วขึ้น แล้วก็ช่วงท้ายเกมก็จะมีหลอด EVO เกิดขึ้นในช่วง 18 นาทีอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปก็คือป้อมเนี่ยครับถ้าหากว่ายังเห็นหลอดเหลืองๆอยู่แล้วถ้าเราไปตีมันเราจะได้โกเพิ่มขึ้นด้วย จากการที่เรานั้นได้ทำ damage กับป้อม เอาเว้ยรวยแล้วเว้ย ต่อไปก็คือระบบของ Emblem Emblem ก็จะมีทั้งหมด 7 Emblem โดยที่ Emblem แรกก็คือ Emblem พื้นฐาน ต่อไปก็คือ Emblem ของแท้งต่อไปคือ Emblem ของนักฆ่า แล้วก็ต่อไปคือ Emblem ของ mage Emblem ของต่อสู้ Emblem ของ support และ Emblem ของนักยิง โดยที่แต่ละ Emblem ก็จะมีความสามารถของมันเอง ซึ่งผมไม่ค่อยเก่งเรื่อง Emblem มากก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรกับมันเยอะ
โอ้ไม่รู้จริงนี่หว่า
ต่อไปก็จะเป็นโหมดของเกมนี้ โหมดแรกก็คือคลาสสิก โหมดที่ 2 ก็คือ rank และโหมดที่ 3 ก็คือบอล โหมดคลาสสิกก็คือเล่นธรรมดา โดยที่ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นตาม feel ไป ต่อไปก็คือโหมด rank ก็คืออาจจะต้องจริงจังขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเรานั้นมีตัวของดาวเป็นตัวเดิมพัน บอลก็จะเป็นโหมดที่จบเร็ว แล้วก็เน้นให้เราเรียนรู้ตัวละครหลาย ๆ ตัวละครก็ได้ เพราะว่าเนื่องจากมันสุ่มตัวละครทำให้เราเนี่ยได้ลองเล่นในหลาย ๆ ตัวละครสำหรับคนที่มาเล่นเกมอย่าง MLBB ใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะงงเรื่อง rank มากว่ามี rank อะไรบ้าง rank แรกก็คือ rank นักรบ rank ที่ 2 ก็คือ Elite rank ที่ 3 ก็คือ Master rank ที่ 4 คือ Grandmaster rank ที่ 5 ก็คือ Epic และ rank ที่ 6 ก็คือตำนาน และ rank ที่ 7 ก็คือเทพสงคราม rank ที่ 8 ก็คือเทพเจนสิทธิ์ซึ่งต้องมีดาวให้ครบ 25 ดาว ต่อไปก็คือมหาเทพสงครามเป็น rank ที่ 9 ของเราก็คือจะต้องมีทั้งหมด 50 ดาว และ rank ที่ 10 เทพอมฤตต้องมีทั้งหมด 100 ดาว และเกมนี้เนี่ยครับถ้าหากว่าเรายิ่งอยู่ rank สูงมากเท่าไหร่เนี่ยครับเราก็จะมีโอกาสได้ของมากขึ้น ถ้าหากว่าเราอยู่แค่ rank Master แล้วถ้าจบ season เราจะได้ตังค์ทั้งหมด 2,000 แล้วถ้าหากว่าเราอยู่ Grandmaster เราได้ทั้งหมด 3,500 แล้วถ้าหากว่าเราอยู่ใน rank Epic เราจะได้ 6,000 แล้วถ้าเราอยู่ใน rank ตำนานเราจะได้ 10,000 แล้วเราอยู่ในเทพสงครามเราก็ได้ 10,000 แล้วก็เป็นอีโมจิ ขอย้ำว่าทั้งหมดนี้ที่พูดว่าตังไปก็คือตังในเกมนะครับ
โอ้อดเลยแม่งเอ้ย
ต่อไปก็คือเป็นการเล่น rank ในช่วงแรกๆนะครับก็คือฝึกตัวละครที่คุณอยากเล่นก่อน ฝึกให้ชำนาญฝึกให้เก่งก่อน แล้วก็พอถึงช่วง rank Epic เนี่ยครับก็คือจะเป็นช่วงวัดใจแล้วล่ะครับว่าคนนั้นเนี่ยจะ ชอบเกมนี้ไหมหรือไม่ชอบเกมนี้ครับเพราะว่าคุณก็จะเจอคนที่เล่นเก่งๆหรืออาจจะเจอคนที่เล่นอ่อนๆแบบว่าพิสดารไปเลย ซึ่งคุณก็ต้องทำใจหน่อยนะครับเมื่อคุณขึ้นถึง rank Epic แล้วเนี่ยครับระบบที่คุณก็ควรได้รู้ก็คือระบบการขอตัวละครหรือการแนะนำตัวละครและการแบนตัวละครครับระบบการขอตัวละครเนี่ยครับก็คือถ้าหากว่าเราอยากขอฮีโร่ตัวไหนไปก่อนนะครับให้เรากดที่ตัวละครฮีโร่ตัวนั้นแล้วก็กดไปที่ตัวของรูปเป็นเหมือนจรวดกระดาษครับเมื่อกดเรากดไปแล้วเนี่ยครับเราก็สามารถกดขอตัวละครได้ครับระบบแนะนำตัวละครนะครับก็คือเราสามารถแนะนำตัวละครให้เพื่อนเล่นตัวละครตัวนั้นได้ครับจะกดไปที่ตัวละครตัวนั้นแล้วก็แนะนำให้เพื่อนเล่นได้ ต่อไปก็คือระบบแบนตัวละครนะครับเราสามารถขอให้เพื่อนนะครับแบนตัวละครที่เราอยากจะให้แบนได้ครับโดยการที่เราเนี่ยครับกดปุ่มสีแดงๆ ต่อไปก็จะเป็นการลง rank ของจริงบ้างแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยครับถ้าหากว่าคุณเล่นเป็นเพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยครับถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากๆเลยครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีการแบนถึง 10 ตัวละครเลยครับใน rank ที่สูงขึ้น ซึ่ง trick ง่ายๆของการเล่นก็คือคุณควรที่จะเล่นเป็นในหลาย ๆ ตัวละคร ซึ่งลำดับความสำคัญนะครับ ผมอยากให้ผู้คนนะครับเล่นโรมมิ่งให้เป็นแล้วก็ EXP lane ให้เป็น เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่คนเล่นน้อยครับ และส่วนตำแหน่งอย่างตำแหน่งโรมมิ่งนะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะครับเล่นให้เป็นนะ เพราะว่าเนื่องจากตัวเกมนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยเล่นโรมมิ่งตาแรกของวันแล้วแพ้นะครับเราจะไม่เสียดาว ต่อไปก็คือระบบ draft และ Counter Pick ซึ่งจะมีอยู่ในระดับ Epic ขึ้นไป โดยที่ถ้าเราเนี่ยครับรีบเลือกตัวละครที่แก้ง่าย เช่นตัวละครขาตายที่ไม่มี skill mobility อะไรเลยเนี่ย เราก็อาจจะโดนทีมนู้นเนี่ยหยิบ assassin ที่ฆ่าง่ายๆมาก็ได้ ต่อไปก็คือดู passive ศัตรู เช่นถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยครับมีถึกมากๆ หรือดูดเลือดแรงๆเนี่ยเราควรที่จะหยิบตัวละครที่มี true damage หรือออก item ที่เอาไว้สำหรับตัด heal ต่อไปก็คือช่วงการเดินเกมแรกๆนะครับในทุกครั้งที่เต่าเกิดเนี่ยเราควรที่จะไปตีเนาะโดยเฉพาะเต่าตัวแรกคนที่ควรที่จะไปตีเต่าก็คือก็ควรจะมีป่าและ roam ที่ไป standby ต่อไปก็คืออาจจะเป็น EXP หรือ mage มาเติมก็ได้ครับ โดยที่ถ้าหากว่าเราได้เต่าทั้งหมด 3 ตัวในช่วงต้นเกมนะครับก็คือแทบการันตีชัยชนะถึง 60%เลยครับ ต่อไปก็คือการดันเลนถ้าหากว่าทีมเราเนี่ยครับสู้ฝ่ายนู้นไม่ได้เลย เราก็ควรส่งตัวพิวๆไปดันเลนที่ไม่มีคนอยู่เพื่อบีบให้ศัตรูเนี่ยครับต้องแยกตัวกลับไปกันป้อม เป็นการทำลายจังหวะการบุกของศัตรูครับเกมนี้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยครับคุณไม่ควรจะกดคนเดียวแนะนำให้กดกับเพื่อนดีกว่าครับผมนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยครับต่อให้คุณนั้นจะอยู่ใน rank เดียวกันแต่ความห่างของฝีมืออาจจะห่างกันมากๆเลยก็ได้ เราอาจจะเจอทีมเราเก่งมากๆ หรือทีมเราอ่อนมากๆก็ได้ แต่ส่วนมากก็จะเป็นอ่อนมากๆนะครับ คุณควรที่จะกดสักประมาณสัก 3 คนถึง 5 คน ไม่ควรกดประมาณ 2 คน เพราะว่าจะทำให้มีโอกาสแพ้เหมือนกัน และส่วน 1 คนนี่ยิ่งยากเลยครับ และอย่างสุดท้ายครับก็คือวิธีการ end บ้าน โดยที่ถ้าหากว่าเราเนี่ยครับจบเกมนี้ไม่ได้หรือแบบว่ายื้อ fight นานๆนะครับหรือถ้าหากว่าเกมเรานำแต่เราจบเกมฝั่งนู้นไม่ได้ เราสามารถรอให้หลอดเกิด โดยที่หลอดเนี่ยครับถ้าหากว่าเราตีหลอดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงหลอด 18 นาทีเนี่ยครับหลอด EVO เราก็สามารถชนะได้อย่างง่ายดายเพราะว่าหลอด EVO ในช่วง 18 นาทีเนี่ยครับถือว่าเก่งมากๆ สามารถจบเกมนี้ได้เลยถ้าหากว่าเราดันพร้อมหลอด แต่ส่วนถ้าหากว่าคุณเนี่ยครับเกมตามนะครับสิ่งที่ควรจะทำก็คือพยายามที่จะยื้อให้ถึง 18 นาที แล้วก็รอไปแย่งหลอดให้ได้ เพราะว่าถ้าเราแย่งหลอดฝั่งนู้นได้เนี่ยครับทีมเราก็อาจจะพลิกชนะได้เลย อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือถ้าหากว่าทีมเราเกมนำมากๆแต่เราไม่สามารถปิดเกมฝ่ายตรงข้ามได้ สิ่งที่เราควรทำก็คือเราก็ควรที่จะปล่อย creep นะครับของฝ่ายตรงข้ามเดินมาตรงกลางนั่นเองนะครับเพื่อที่จะล่อให้ศัตรูเนี่ยครับออกมาเคลียร์ creep เพื่อที่จะให้เราเนี่ยครับสามารถฆ่ามันได้ และปิดเกมอย่างสวยงาม ในกรณีที่เราไม่สามารถดันป้อมฝ่ายตรงข้ามได้ในช่วง 12 นาที ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปฆ่าหลอด แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยครับเดินไปพร้อมหลอด แต่ว่าอย่าเดินทับลายหลอด ให้แยกกันดัน 3 เลน ให้ creep เข้าพร้อมกันกับหลอดรับรองเลยว่าทีมนู้นไม่สามารถกันป้อมทันอย่างแน่นอนอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ส่วนมากก็คือพลาดกันมากก็คือการดันเลนก่อนบวกเพื่อนส่วนใหญ่นะครับก็คือจะชอบติดช่วยเพื่อน แต่ว่าไม่ดันเลนกฎเหล็กที่ผมอยากจะให้ทุกคนเลยก็คือ ดัน creep ให้เลยครึ่งแม่น้ำกลางก่อน จะไปช่วยเพื่อนได้ทำไมเหรอก็เพราะว่าถ้าหากว่าเราบวกชนะเนี่ยแต่ไม่มี creep เราก็ตีป้อมไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเราบวกแพ้แล้วเราดัน creep ทิ้งไว้เนี่ยครับศัตรูจะเอาป้อมเราคืนได้ยากเพราะต้องกลับไปเคลียร์ creep เลนก่อน เป็นการป้องกันบ้านไปในตัวครับใน ROV เราอาจจะคุ้นชินกับการตีตัวที่ใกล้ที่สุดแต่ใน MLBB เนี่ยครับเราควรจะตี mage และ carry ก่อนเพราะว่าใน late game เนี่ยครับมันโคตรจะแรงเลยครับโดยที่เราเนี่ยครับควรจะไปตั้งค่าให้โจมตีเลือดเหลือน้อยที่สุดก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ผมตั้งใจทำมากๆ เพื่อที่จะสรุปให้กระชับและก็เข้าใจง่ายสำหรับผู้เล่น MLBB หน้าใหม่ย้ายมาจาก ROV นะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ดูคลิปจนจบนะครับขอบคุณมากครับผม